สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องอัน น้องเพชรน้องพลอย น้าอาร์ต แล้วก็คุณยายพี่น้องจ้า อันซอแอนลาวก็ได้โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง น้องเพชรน้องพลอย หนูไปดูโขนกับย่าย่า น่ารักมาก พี่น้อง ลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้า หนูไปดูโขนกับย่าย่าค่ะ น้องเพชรน้องพลอยพี่น้องจ้า วันนี้ อันน้าอาร์ต อรรถชัยเพิ่นก็พาไปพี่น้อง วันนี้ไม่มีงาน น้าอาร์ตมีโอกาสพาน้องเพชรน้องพลอยมาดูโขนสมโภชงานกฐินพระราชทานร่วมกับคุณปู่ปอฉลาดน้อย คุณย่าฉวีวรรณ คุณย่าราตรี ศิลปินแห่งชาติ พี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ้า น้องเพชรน้องพลอยกับคุณยายแตน มาเบิ่งโขนกับเอฟซีก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง น่ารักจังเลย น้องเพชรน้องพลอยน่ารักมากค่ะ เพิ่นก็ส่งหัวใจให้รัวๆ พี่น้องจ้า น่าฮักคักพี่น้อง กอดๆ น่ารักจังเลย น้องเพชรน้องพลอย เป็นตาฮักคักพี่น้องจ้า มีบุญวาสนาร่วมกันค่ะ เด็กๆ น่ารัก ยายกับน้าก็น่ารัก พาหลานๆ มาออกงาน น่ารักเนาะพี่น้อง น้าอาร์ตก็ได้ บ่มีงานก็พาหลานไปออกงาน น่าฮักหลาย สองสาวออกงานน่ารักจังเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยพี่น้อง เอฟซีก็ส่งหัวใจให้รัวๆ เลยพี่น้องจ๋า น่ารักมากค่ะ น้ากับหลานเก่งมาก ดาราสาวออกงานสังคม แม่นพี่น้องจ๋า น่าฮักคัก น้องเพชรน้องพลอย โอ้ย แฮ่งกำลังหัดเว้าเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า แม่แอนลาวก็แชร์พี่น้อง น่าฮักคัก แม่กับพ่อไปเฮ็ดงาน พี่น้องจ๋า น่ารักที่สุดเลย เอฟซีก็คอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง น่ารักมากค่ะ สุผู้สุคนพี่น้องจ๋า เป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักค่ะพี่น้อง เด็กๆ ไปออกงานกับน้าอาร์ตกับยายแตนพี่น้องจ๋า น่ารักที่สุดเลย ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ สุผู้สุคนเดินทางไปใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า ยายนิวก็เอามาให้เบิ่งความน่ารักของน้องเพชรน้องพลอยกับคุณย่าย่าพี่น้องจ๋า กับปู่ปอฉลาดน้อยพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า สั้นๆ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย